Who needs friends to have fun?
กราบสวัสดีชาว ROV ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tigerder กลับมาพบกับผมนะครับเช่นเคยนะครับผม Tiger นะครับผมนะวันนี้นะครับผม จะพามาเล่นตัวฮีโร่ใหม่นะครับเพิ่งเข้าไทยหมาดๆนี่เองนะครับผมก็เจ้าตัว Dextra นะครับผมมาก็คิวเลยนะครับ <laughs> โหดจัง โอ้ทีมเราเก็บไป3แล้วนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับผมเป็นตำแหน่ง fighter tank นะครับผมนะก็จะไม่ใช่แท้ง 100% นะครับก็จะมีตัว บางบ้างนะครับผมก็จะถึกๆนะครับ จะถึกใน skill ulti นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ แรกๆก็อย่าไปห้าวมากนะครับผมถ้าทีมไม่เจ๋งพอนะครับผม โอเคนะครับผมก็ผมอัพ skill 1นะครับนำนะครับผมนะ ก็ skill 1นะครับเป็นการ วิ่งเร็วนะครับกดแช่ไว้นะครับวิ่งเร็วนะฮะ
Travel for so long.
เนี่ยครับผมแล้วก็จะมีเลื่อยตกลงที่หัวนะครับผม แล้วก็ดึงกลับมานะครับดึงใบเลื่อยกลับมานั่นเองนะฮะ ก็ตัวนี้อาวุธเขาก็ลืมบอกไปนะครับก็จะเป็น เครื่องเลื่อยนะครับผมนะ เนี่ยครับก็ตีฟันฟันนะครับผมก็ ส่วน skill 2นะครับผม skill 2ก็จะเป็นการระเบิดโดยรอบนะครับผมเนาะก็โดยรอบวง skill นะครับผม skill 1นะครับผมนี่ครับ วิ่งเข้าไปไล่ฆ่านะครับผม แล้วก็ฟันอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นการกระโดดสับนะครับกระโดดฟันนั่นเองนะฮะก็จะมี damage เพิ่มขึ้นนะครับผมนะ เฮ้ย โอ้โหเลือดน่ากินครับผม แวนฮะแวนฮะไม่เอาแวนครับผมล้วงไประเบิดนะครับนี่ไงคือท่า2นะครับผม นี่คือพลังท่า2นะครับผม แวนครับแวนแวนแวนจะจัดแวนเข้าให้นะครับผมแวนจะจัดแวนเข้าให้โอ้โห น่าจะไม่รอดนะฮะ
I have
แจ็คพอตนะครับผมโดนลุมนะ ก็นี่นะครับผมถ้าท่าหนึ่งท่าสองมันไม่เหลืออะไรแล้วนะ ก็จะจนมุมอย่างนั้นแหละ ก็เก็บท่าหนึ่งไว้นะครับผมเอาไว้วิ่งหนีก็ได้นะครับผมหรือว่าเอาไว้วิ่งเข้าไปฆ่าศัตรูก็ได้นะ กดท่าหนึ่งไปเลยครับผมจะมีเลือดลงที่หัวเอ้ยเลื่อยลงที่หัวนะครับผมแล้วก็ฟันอีกทีนึงนะ นี่ก็ฟันไปเรื่อยๆครับเราฟันแรงอยู่แล้วนะ นี่ก็เป็นระเบิดนะครับผม คือท่าสองนะครับผมก็จะเป็นการระเบิดใน วง skill นั่นเองนะครับผมเป็นระเบิดแล้วก็เพิ่มเลือดของเรานิดหน่อยนะฮะ ต้องระเบิดมันมีเงื่อนไขก็คือต้อง ระเบิด
What's a home? I never had one.
ใส่ศัตรูนะครับผมถึงจะเพิ่มเลือดมาก็นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ครั้งต่อไปนะครับตีโจมตีครั้งต่อไปก็จะแรงนะครับ นี่ครับเลือดลงหัวครับผม ใบเลื่อยลงหัวนะ เห็นสีแดงก็เรียกว่าเลื่อย ยังครับผมไม่ดันป้อมนะ จะฆ่าโชว์ก่อนนะครับผมโอ้ตอนนี้ก็เผลอไม่ได้นะฆ่าไป8แล้วนะ ซุ่มก่อนซุ่มก่อนบัตเจอเลือดไอเลื่อยลงหัวแล้ว ตรงนี้จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ท่าหนึ่งมาพอดีครับผม นี่ครับผมต้องรอจังหวะใช้ skill ให้ดีๆครับผม ระเบิดทีนึงครับผม เลื่อยลงหัวครับผมเรียบร้อย เหลือแวนฮะเหลือแวนโอ้โหนี่ก็สู้กันไม่ยั้งนะ จะเก็บได้หรือเปล่าครับผม ใส่เลื่อยลงหัวอีกทีนึงครับผม ซุ่ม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 น่าจะไม่ไหว รอ skill เรามาครับ skill หนึ่งเรามานะครับผมกด เรียบร้อยครับ การ combo ก็จะมีท่าหนึ่งท่าสองประมาณนี้นะครับผม ก็กลับบ้านนะครับผมมาเติมเลือดนะ ถ้าน่าจะไม่ไหวนะ มีบัตหลอยมีบัตหลอย
Your life is my life.
โอ้โหนี่ก็เก่งจริงนะฮะวิ่งผ่านป้อมเลยนะ
Demons, protect all that is dear to me.
เอาโดน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้นี่ เสียศักดิ์ศรี โดนแวนกดนะครับผม เอาอีกทีครับผม นี่ไงฮะใบเลื่อยชัดเจนนะครับ ก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับก็จะมี2แบบนะครับผมก็ skill หนึ่งนะ ก็จะเป็นกดแช่ไว้นะครับก็จะทำให้ตัว Dextra เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ เนี่ย ส่วนคลิปนะครับผมจะไม่มีเลื่อยใบเลื่อยตกลงนะครับ
Traveled for so long. When will it end?
เนี่ยครับ ก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ตีนะครับ ก็จะเป็นการกระโดดสับนะครับผม เอาไหมแวน เอาไหมเอาไหมแวน เอาไหมระเบิดนะครับ ระเบิดตัวเราระเบิดเอง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็เก็บมา10แล้วนะ ตายซะบ้างนะครับผม เดี๋ยวเขาหาว่าโกง ยังไม่ได้โชว์ ulti หรือเปล่าวะ หรือว่าโชว์ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวค่อยอธิบาย ulti อีกทีนึงครับผม ก็ skill มันก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่ก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับตัว Dextra นะ ก็นี้มีคนหลอยป้อมอยู่นะ เราโอ้โห ไม่ทันนะผม
From now on, your life is my life.
เห็นแวบๆฮะนี่ไงครับโหตัวนี้ ใบเลื่อยลงหัวแล้วก็สับอีกทีหนึ่งครับ ก็เก็บไปได้นะผม แวนจะฆ่าเพื่อนเราแวนจะฆ่าเพื่อนเราครับผม skill 1ไป skill 2ตามนะครับผมถ้าไม่ไหวกด ulti นี่ครับผมเลือดจะเด้งนะครับผม แล้วก็กดใบเลื่อยอีกทีสับอีกทีนะฮะโอ้ ไม่ได้กินแล้วครับแวนนะ กดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งครับเป็นการกระโดดสับนะ
Yes!
เป็นกระโดดฟันนะครับผม ยังไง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  เอาดีครับผมเราอยู่2คนนะครับผม ท่า1ไปนะครับท่า2ระเบิดนะครับ แต่ถ้าทีมฝั่งนู้นมีแท้งเยอะๆนะครับผมมีตัวกันอะไรเงี้ยก็ต้องรออันติก่อนนะ ถึงจะเข้าไปล้วงแครี่ได้นะ น่าจะได้มั้ยน่าจะได้น่าจะได้น่าจะได้ระเบิดนะครับผมฟันอีก2ได้
An ally has been defeated.
บัสจะเอาไหมบัสจะเอาไหมครับบัสท่า2ก็แรงนะครับผมตัวนี้นะ
Like a wolf among sheep.
ไปดีกว่าครับเดี๋ยวโดนแช่แข็งนะฮะ ก็มาอธิบายท่า3ไอ้ก็เอาเป็นอัลติเมทนะครับผม ก็สำหรับ Ultimate นะครับผม skill Ultimate นะ ก็จะเป็นการ ถ้าเราโดนโจมตีนะครับผมก็เลือดก็จะเด้งเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยังไม่เลิกยังไม่เลิกนี่ครับผมระเบิดระเบิด
Like a wolf among sheep.
บอก เลยท่า 2ท่า 1ตัวนี้เป็น combo หากินได้เลยนะครับผมก็ว่าได้นะ ก็สำหรับ skill Ultimate นะครับผมก็จะเป็น skill เอาตัวรอดได้อย่างหนึ่งนะครับผมเมื่อโดนโจมตีนะครับผม ก็ HP ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม อย่างนี้ฮะกดทันนะครับผมเมื่อโดนโจมตีนะครับ HP เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเลือดเราก็จะเด้งรัวๆนะ ถ้าหมด Ultimate ไปเราก็ <laughs> จะเป็นแบบนี้นะ แต่ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีการ combo กับฮีโร่ ตัวใหม่นั่นเองนะฮะ
Minaho Nathapadan, Evelbanen.
ดันป้อมไม่เลิกอะบาสเอาเปล่าเอาเปล่าได้นี่ฮะ ก็ตัวนี้นะครับผมสำหรับการออกของนะครับผมก็ผมใช้รูนคีนะ แล้วก็ออกของคีนะครับผม จะเน้นไปทางคีนะครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะ นี่ครับผมฟัน 2-3 ทีนะครับ คีมาโดยเฉพาะท่า2นะครับ <coughs> คีจะบ่อยมากนะ ถ้า late game มาอาจจะขึ้นไป 3,000 นี่ครับระเบิดไปท่า2ระเบิดไปครับผมแล้วก็ตีอีกทีได้ 1,200 นะฮะ ก็ตรงนี้มานะครับผมระเบิดตัวไปตีอีกทีนึงก็จะแรงขึ้นนะครับผมก็จะคีเต็มนะฮะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมได้ ง่ายๆครับตัวนี้นะกดฟันไป ไม่ดูเพื่อนไม่ดูนะฮะแวนลอยป้อมแล้ว นี่ครับผมก็วิ่งไปนะฮะ ก็จะวิ่งเร็วนะครับหลังจากหมด skill มันก็ยังวิ่งเร็วได้อยู่นะ ไม่ทันได้ดูนะ ไม่ทันได้ดูไม่ทันได้อธิบายว่าแวนตายได้ยังไง นี่ครับผมดูดิครับดูดิครับ เป็นพันนะครับชินี่ 2,000 ครับ ตัวนี้บอกเลยสายชิแนะนำนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอามา
Advance on the enemy.
offlane นะครับ
Dio-chan.
ก็ไม่ได้ฟาร์มแต่อย่างใดนะ
Just say the word and I'll be there.
เดี๋ยวถ้ามี โอกาสนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวเอา Dextra ไปฟาร์มกันนะ แต่ผมว่าก็น่าจะสายคินี่แหละนะ แวนได้ไหมแวนถ้าเรามี ulti นะครับเราอย่าไปกลัวนะครับผม หวานครับหวานบอกเลย บัตมาครับผมเราต้องวิ่งแล้วล่ะจุดนี้ บัตไม่กล้าเข้านะ
Boil, demon blood!
โอ้โห 2,000 1,000 1,400เอาดิครับชี้เอาดิ
Retreat!
ได้นะได้นะเอาดิเอาดิไม่รอดรอดไม่รอด ไปดีกว่ากลับดีกว่า รู้สึกว่าเราจะไม่รอดเองนะ เดี๋ยวดูบัตก่อน ถ้าอันติเรามาโอเคนะ รออันตินะครับ เอาวิ่งครับวิ่งใส่เนี่ย โอ้โห โดนจ้วงทีนึงครับผมไส้แตกไป อันตินะครับผมก็ต้องกดให้ทันนะ ถ้าเรากดไปก่อนก็ดีนะครับเมื่อกี้นี้นะเข้าผิดจังหวะไปหน่อยนะครับ ประมาทไม่ได้นะ
Attack the enemy. Valheim.
ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมไบเทอร์นะ ก็เป็น carry ที่โหดตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปรีวิวทีนึงครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะโอเคนะผมเกิดมาแล้วนะ
Valhor.
ไดโอทำอะไรครับไดโอ ทำอะไรครับสับ โอ้ย 3,000 ครับผม ไม่มีอะไรโหดกว่านี้แล้ว ลืมอธิบายนะครับผมสำหรับการวิ่งของท่าหนึ่งนะครับผมก็วิ่งไปโดน creep นะครับผมก็ creep จะได้รับความเสียหายนะ
When will it end?
ก็โดนศัตรูก็เหมือนกันนะครับผม เลื่อยลงหัวตัวนี้กด ulti ขึ้นมานะครับจะรอดหรือไม่รอดนะครับเลือดเด้งรัวๆนะครับผม รอจังหวะครับรอจังหวะเลื่อยตกเข้าหัวครับเรียบร้อยปาดอีกทีหนึ่ง 3,000 นะครับเจ๊ ไหนไหน ยังครับยังไม่กลับครับผมโอเมนนะฮะโอเมนนะจะไม่กลับนะครับผมบวกก็ได้นะครับผมนี่ เอาละครับผมตายเกิดก็มาละ เกิดมาละ ใครก็ได้ครับใครก็ได้ อยู่ไป26แล้วนะ ตอนนี้ครับ2ตัว กำลังจะล้วงป้อมนะครับ โอเคครับผมเรามาไล่ฆ่า2ตัวนี้ดีกว่าครับบัสตายเกิดครับบัสตายเกิด บัสมาแล้วฮะบัสมาแล้วฮะ สับ
Onslaught. The shadows.
แวน ไม่กลับแวนไม่กลับแวนไม่กลับ 3,500ครับผม ไม่เหลืออะไรแล้ว โอเคครับมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วนะ ดันป้อมกันโอ้โหฆ่าอย่างมันนะครับตัวนี้บอกเลย ฟันเอาฟันเอาขี้เอา
Just say the word and I'll be
น่าจะไหวนะเลนกลาง
Enemy has been defeated.
เรียบร้อย เลือดเด้งรัวๆครับท่าสองนะ
I've traveled for so long. When will it end?
มันจะแตกไหมจะแตกไหมเอาแตกไหมล่ะเอาแตกไหมล่ะ แวนยังไงอะ เอาได้อยู่นะ สองคนเราก็ได้นะอุ้ยโอ้โหอันติไม่อยู่แล้วว่ะ ถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่า
An ally has been defeated.
เอาว่าโอ้โห ก็สำหรับอันตินะครับผมก็คูลดาวน์นานอยู่นะ ก็ระมัดระวังนะครับการใช้นะ
An ally has been defeated. Your life is my life.
ถ้าเราไม่ชัวร์เราอย่าเข้าไปดีกว่านะครับผม
An enemy has been defeated.
อันนี้อันติมาแล้วครับไม่กลัวฮะไม่กลัวครับไม่กลัวครับไม่กลัว
Protect all that is dear to me.
บอก เลยไม่กลัว
Where I go, carnage follows.
แวนโอ้โห ตีอีกทีนึง
Like a wolf among sheep. Dominating.
หมดหลอดครับ เอาก่อเกิดมาไม่มีความหมายสำหรับแวนนะ
What's a home? I never
สำหรับการเล่นตัวนี้ก็แก๊งได้สบายๆนะครับผม เพราะว่ามันมีท่าหนึ่งที่วิ่งเร็วนะครับ น่าจะวิ่งเร็วที่สุดแล้วมั้งในเกมนี้ นะ ไม่เข็ดครับไม่เข็ดบัตไม่เข็ดฮะ
<sighs> Who needs friends to have fun?
วิ่งเร็วไปนี่ครับผมวิ่งเร็วไปนี่ครับผม ไปไหนละไปไหนแล้ว สับนี่ฮะ ยังไม่ตายครับผม ไม่เป็นไรครับเพื่อนคอยซ้ำอยู่นะ
Executed.
เอาดีแวนเอาดีครับแวน โอ้ยดี <laughs> มีกล่องเกิดนะผม ตัวนี้นะผมลองไปเอา Dark Slayer มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับต้องรอเพื่อนนะ เพราะเวลารีเลือดมัน Dark Slayer มันตีช้านะครับเลือดมันก็เด้งช้านะครับมันก็เสียเปรียบ Dark Slayer เอานะ อันนี้ ulti มากดเลยครับผมกดก่อนเข้าไปนะ แล้วก็ตีรัวๆไปนะครับผม ตียังไงเลือดก็ไม่ลดนะ เวลาเจอตัวนี้อย่าตีเลยดีกว่า เวลาเปิด ulti อย่าตีเลยดีกว่านะครับผม สับ สับ
I'm too beautiful to lose.
พร้อมติดเครื่องเลื่อยนะครับผม นี่ฮะนี่โอ้โห เอาดิเอาดิ เลื่อยลงหัวแล้วก็สับอีกทีหนึ่งครับผมแรงโคตรแรง มีคนจะหลอยป้อมครับข้างล่าง มีคนจะหลอยบ้านนะ
Your team has destroyed a tower.
มาแล้วผมอันติพร้อมครับผมพร้อมบวกนะ พร้อมบวกนะครับ2ก็ได้นะ2ก็ได้นะ2ก็ได้นะ ผมก็แนะนำอันตินะครับ อันตินะครับผมก็ ต้องกดเวลาเลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับผม มันจะคุ้มกว่านะ ตอนที่เรามีเลือดก็ตีไปก่อนนะ มันจะได้เปรียบศัตรูนะครับผม เพราะว่าเรายังมีเวลาที่แบบ เรายังมีเวลาตีอ่ะ
Who needs friends to have
สำหรับการอธิบาย skill ตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ
What's a home?
เพราะว่าตัวนี้ก็ใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะ
Executed. Executed.
โอ้ย รอดหรือเปล่านะครับ
Has been destroyed.
เป็นล่างรอดหรือเปล่าครับ มากัน2 ตัวเลยนะ
Who needs friends to have
เอานะครับ เปิด skill หนึ่งเข้าไปรัวๆนะครับผมตีตีตีระเบิดนะครับผม นี่ครับ เลือดจะหมดแล้วก็กดรัวๆไปนะครับ ระเบิดไปทีนึงอลิสอลิสขอซ้ำทีนึงได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมไม่ได้นะครับผมเปิด ulti รัวๆ ไม่ใช่เปิดท่าหนึ่งเนี่ย เปิดท่าหนึ่งวิ่งหนีดีกว่า ulti เราไม่อยู่แล้ว ยังไม่เลิกครับโอเมน อย่างจริงเก็บได้นะโอเมนตัวเดียว ถ้าไม่มีตัวช่วยนะ เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับระเบิด ระเบิดตัวนะครับผม
Legendary! Double kill!
ท่าหนึ่งท่าสองนี้หากินเลยก็ว่าได้ ไปไหนครับพี่ ระเบิดโชว์ไปเลย แรงไม่แรงก็ดูเอาแล้วกันนะ เจอแป๊บเดียวนะครับผม36ตัวนะแต่ก็ยังว่านะครับผมเล่นในเซิร์ฟ beta นะครับผม บางทีเขาก็ เอาตัวที่หัดเล่นนะครับมาเล่นนะ
Ace!
เรียบร้อยครับไม่ต้องถึงมือครับผม
Legendary!
รักจะจบแต่ไม่จบนะฮะ เราก็อยู่คนเดียวเราจะเข้าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวรอมันออกมาก่อนนะ
An ally has been defeated.
มันมานะครับผมวิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่งสับครับผม ระเบิดไปแล้วนะ ระเบิดไปแล้วนะสับดี
Legendary!
ใครมาตีอะไรเนี่ยใครมาตีอะไรตรงนี้อยู่คนเดียวก็โดนนี่ครับผมอยู่คนเดียวก็โดนไปโดนไปกระโดดสับระเบิดตัว เพื่อนช่วยไว้ทันนะ เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะทันไม่ทันครับจุดนี้ทันไม่ทันแต่อันติเราอยู่ครบนะ เอาดิครับเอาดิครับสับคลิปไปก่อนครับ โอ้โห กดไม่ทันครับเมื่อกี้ นี่ฮะจังหวะนี้นะครับกดไม่ทันนะครับ ดีมีเพื่อนซ้อนอยู่นะโอ้โหครับเพื่อนไม่ซ้อนนี่จบนะครับตอนนี้
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูก็เรียบร้อยนะครับผมว่าไม่ต้องถึงมือแล้วนะ คลิปบักเอกเลยครับผม ช่วยกันตีลูกเอ้ย ก็จบไปนะครับผมสำหรับคลิปการรีวิวก็ชนะไปนะครับการรีวิวเวกเด็กเตอร์นะ แม่จะเป็น ลิกเตอร์เวกเตอร์ไปนะ อ่ะโอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ดูเอานะครับผมว่าโหดไม่โหดนะ ก็ skill หรือว่า item นะครับผมก็แปะไว้ให้นะ ก็ตามนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับ ที่เสียเวลามารับชมนะครับกับช่อง Tigerder นะครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมมากดถูกใจกดติดตามกดแชร์ไปนะครับถูกใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดี